เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีฝูงแมลงปีกแข็งนับหมื่นตัวมาอาศัยอยู่ในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่ที่ หก บ้านโคกชัน ต.ลาดตะเคียน อ.กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเจ้าของบ้านตัดสินใจยกห้องให้ฝูงแมลงปีกแข็งอยู่เจ้าตัวกับครอบครัวพากันลงมานอนที่ชั้นล่างทนอยู่กับฝูงแมลงปีกแข็งนับแสนตัวไม่ไหวโดดฝูงแมลงปีกแข็งพากันเดินไปมาอยู่บนพื้นบ้านตลอดเวลาตอนนอนต้องใช้วิธีกางเต็นท์นอนภายในบ้านเพื่อป้องกันแมลงปีกแข็งเข้าหูเข้าปากจมูกและตา ด้านนางมายุรีโพเกิดเจ้าของบ้านได้พาขึ้นไปดูฝูงแมลงปีกแข็งอยู่บนชั้นบนของบ้านซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงสองชั้นภายในห้องนอนมีฝูงแมลงปีกแข็งนับแสนตัวกระจายกันอยู่ตามมุมอับซอกคือของบ้านซอกฝาบ้านตามเสื้อผ้ารวมถึงใต้ที่นอนเมื่อยกขึ้นดูก็พากันเดินหนียั่วเยี้ยชวนขนุกขนชั่น นางมายุรีกล่าวว่าแมลงปีกแข็งมาอาศัยอยู่เหมือนเดิมประจำทุกๆปีเป็นช่วงฤดูกาลของเขาจะพากันมาเพราะบ้านเป็นบ้านไม้แมลงปีกแข็งอาศัยอยู่ในบ้านก็ต้องทนอยู่กับมัน เพราะมันเป็นธรรมชาติต้องอยู่กับมันให้ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำได้แค่ฉีดยาฆ่าแมลงกำจัดแมลงปีกแข็งแต่ก็ได้แค่ทุเลาลงเล็กน้อยต้องทนอยู่ต้องกางเต็นท์นอนที่บ้านก็เลี้ยงหลานยิ่งต้องระวังแมลงปีกแข็งจะมาทุกปีในช่วงเดือนเมษายนไปจนถึงหมดฤดูฝน